ส่งงานครับ Toyota Vios Gen 2 นะครับ ล้อ 15 คันนี้เข้ามา remap ครับ เคยจูนกันไปแล้ว โอ้2 ปีได้แล้วครับ คันนี้อัพของแต่งเรื่อยๆนะฮะ วันนี้เข้ามาจูนเก็บ มีหัวฉีด 2 AZ นะครับ มีคอไอดีซิ่งนะครับ มีลิ้นโต นะฮะ คันนี้เป็นน้ำมัน E85 ครับ ก็เหมือนเดิมครับ จูนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้หมดแล้วนะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะแปลกๆหน่อย เพราะอันนี้เป็นสาย Honda นะครับ เอ้ยสาย Toyota โอเค เหมือนเดิมครับ จับ AF Wideband เหมือนเดิม คันนี้ ไม่มี catalytic BH แล้วนะครับ ค่าเดินเบาไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ โอเค เหมือนเดิมครับ จูนถนนเหมือนเดิม นะครับ ไม่ใช่จอดนิ่งๆแล้วจูนนะครับ คันนี้จูนเก็บนะ จูนฟรีนะครับ เหมือนกันจับ AF จูนทุกอย่างให้เหมือนเสียตังค์ตอนแรกทุกอย่างครับ มา เรามาดูสายโตโยต้ากันว่าจะวิ่งกันยังไง นะฮะ เดี๋ยวเหมือนเดิมครับ เปิดแอร์นี่แอร์เบอร์1นะ เข้าเกียร์ เกียร์ D คันนี้เกียร์ออโต้ โอ้ จะถนัดไหมหนอ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดู เรื่องอัตราเร่งกัน ว่าเป็นยังไง น้ำมัน E85 หัวฉีดโต ลิ้นโต คอไอดีซิ่ง ท่อทั้งเส้นนะครับ ป้าย โอเค ไงครับ ลองดูครับ สำหรับ ลูกค้าที่ใช้ Toyota Vios Gen 2 นะครับ พวกหัวฉีดโตทั้งหลาย ไม่ว่าจะหัวฉีดแดง หรืออะไรนะครับ ลองดูครับว่าวิ่งแตกต่างจากรถท่านไหม นะครับ คันนี้จูนแล้วรอยต่อเกียร์ต้องนุ่มครับ ไม่กระชากไม่สะอึกไม่อะไรไม่ห้อย นะฮะ ครับ ก็ลองดูครับว่าแตกต่างกันยังไงอัตราเร่งดีกว่าเดิมไหมนะครับคันนี้ล้อ15ด้วย สายซิ่งลองดูครับ อ่ะ โตโยต้าผมรับจูนอยู่ 3,500 นะครับ ถ้าอยากได้ ล้างลิ้นปีกล้างหัวฉีดเปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลสแล้วก็ล้าง air flow ด้วยจะจบที่ 5,000 บาท นะครับ จูนสดเหมือนกันทุกคันนะครับ ไม่มีแบ่ง step ผมมี step เดียวคือใส่ให้เต็มนะครับ อยากได้อะไรเพิ่มค่อยว่ากัน นะครับ โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณนะครับ